สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ PNCHANNEL ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ คลิปหน้า ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เพื่อนๆรู้หรือไม่ สายพันธุ์น้องหมาที่แพงที่สุดในโลกมีหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันเลย 1. ทิเบตันมาสติฟราคาอยู่ที่ 58,000 บาท ถึง 65 ล้านบาท เฉลี่ยอายุประมาณ 12-15 ปีเท่านั้น
ทิเบตันกำเนิดขึ้นในประเทศทิเบตเมื่อประมาณ 5,000 ปีมาแล้ว มีน้ำหนักโดยประมาณ 34-73 กิโลกรัม มีขนสองชั้นค่อนข้างหนา มีเส้นขนบริเวณคอ หาง และขาด้านหลังที่ยาวเป็นพิเศษ ขนสีน้ำตาล ดำ น้ำเงิน เทา โดยมีหรือไม่มีจุดด่างดำก็ได้ มีความเป็นตัวเองสูง หัวดื้อ ฉลาดมาก และอารมณ์อ่อนไหว
2. ซามอย ราคาอยู่ที่ 140,000 บาท ถึง 310,000 บาท เฉลี่ยอายุอยู่ที่ 12-14 ปีค่ะ
มีต้นกำเนิดมาจากการผสมพันธุ์ของหมาป่าและสุนัขจิ้งจอก ลักษณะเฉพาะตัวของชามอยมีขนหนาเหมาะกับอากาศหนาวและขนสีขาวราวกับหิมะนะคะ พฤติกรรมนิสัยเป็นสุนัขที่ชอบการมีส่วนร่วมกระตือรือร้น มีความอยากรู้อยากเห็น มีไหวพริบและซุกซน เข้ากันได้ดีกับสัตว์อื่นๆค่ะ
3. โลเชน ราคาอยู่ที่ 69,000 ถึง 270,000 เฉลี่ยอายุอยู่ที่ 12-14 ปี
ในอดีตเป็นสายพันธุ์ที่ชนชั้นสูงนิยมเลี้ยงกัน มีลักษณะคล้ายสิงโต จึงมีฉายาว่าสิงโตน้อยโลเชน เป็นสุนัขที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด มีขนยาวและนุ่ม อารมณ์ดี เป็นมิตร มีชีวิตชีวาร่าเริงเห่าเก่ง เป็นสุนัขเฝ้าระวังได้ดี สามารถอาศัยในอพาร์ตเมนต์ได้และขนร่วงน้อยด้วยค่ะ
4. เชาเชา ราคาอยู่ที่ 65,000 ถึง 220,000 เฉลี่ยอายุอยู่ที่ 9-15 ปีค่ะ
เป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอีกสายพันธุ์หนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ เชื่อกันว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์โบราณที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศมองโกเลียและประเทศจีนตอนเหนือ เป็นสุนัขที่มีกำลังมหาศาล มีพละกำลังมาก มีความคล่องแคล่วว่องไว และมักจะมีนิสัยตื่นตัวอยู่เสมอ จุดเด่นก็คือเป็นสุนัขที่มีขนหนาแน่นปุย โดยเฉพาะที่ลำคอจะมีขนพองและมีความมันวาว เป็นสุนัขที่มีนิสัยรักความสงบ และชอบความเป็นอิสระทำให้พวกมันมีการตัดสินใจที่ดีและมั่นคง และยังมีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมากค่ะ
5. รอตไวเลอร์ ราคาอยู่ที่ 69,000 ถึง 210,000 บาท เฉลี่ยอายุอยู่ที่ 8-10 ปี
เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนี ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่น่าเกรงขาม อาจทำให้คนทั่วไปคิดว่ารอตไวเลอร์เป็นสุนัขดุร้าย แต่จริงๆ แล้ว พวกเขาเป็นเพียงหมาตัวใหญ่ใจดี นิสัยของสุนัขรอตไวเลอร์ความอ่อนไหวอ่อนโยน ซึ่งขัดกับรูปลักษณ์ที่ดุดัน เป็นสายพันธุ์ที่ซื่อสัตย์ เชื่อฟังไม่ซุกซน และไม่เห่าพร่ำเพรื่อ อีกทั้งยังเป็นสุนัขที่เฉลียวฉลาดจัดอยู่ในกลุ่มของสุนัขเพื่อการใช้งาน จึงมีความขยันขันแข็ง หากได้รับการฝึกอย่างเหมาะสมตั้งแต่เด็ก พวกเขาจะสามารถปรับตัวเข้ากับเด็กและสัตว์อื่นๆ ได้ค่ะ
6. ฟาโรฮาว ราคาอยู่ที่ 86,000 ถึง 170,000 บาท เฉลี่ยอายุอยู่ที่ 14 ปี
มีหน้าตาที่มีความน่าสนใจ ได้รับความสนใจจากบรรดาผู้รักสัตว์เลี้ยงไปทั่วโลก เนื่องจากมีลักษณะพิเศษหลายอย่าง เช่น มีความสูงเฉลี่ย 53-64 เซนติเมตร และมีน้ำหนักอยู่ที่ 18-27 กิโลกรัม มีลักษณะใบหน้ายาวเรียว โคนหูกว้างและกระดิกได้มาก พร้อมทั้งมีตาที่สีอำพัน มีลำคอยาวโค้งและมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ขนสีขาวบริเวณหน้าอกเรียกว่าสตาร์ ขนสั้นและเป็นขนเงางาม มีนิสัยแสนรู้และขี้เล่น อีกทั้งมีการชอบเข้าสังคมและสามารถฝึกได้ กระฉับกระเฉง และยังมีเสน่ห์อีกด้วย
สุดท้ายนะคะ 7. ซาลูกิ ราคาอยู่ที่ 65,000 ถึง 170,000 บาท เฉลี่ยอายุอยู่ที่ 12-14 ปีค่ะ
มีถิ่นกำเนิดในประเทศอียิปต์ เป็นสุนัขที่มีประวัติเก่าแก่มากอีกพันธุ์หนึ่งค่ะ ซึ่งจากหลักฐานพบว่ามีภาพสลักของซาลูกิอยู่บนก้อนหินที่มีอายุประมาณ 6,000 ถึง 7,000 ปีก่อนคริสตกาล เป็นสุนัขที่ราชวงศ์อียิปต์นิยมมาเลี้ยง ถึงกับอนุญาตให้นอนบนพรมชั้นดี สุนัขพันธุ์นี้สามารถทนกับสภาพอากาศแบบทะเลทรายได้ดี มีสายตาที่กว้างไกลและวิ่งได้เร็วมาก มีความสามารถในการล่าสัตว์ต่างๆได้ดี อุปนิสัยร่าเริง ฉลาดกล้าหาญ รักเจ้าของชอบล่าสัตว์
ทั้งหมดก็เป็นน้องหมาที่แพงที่สุดในโลกนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขกับคลิปนี้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ คลิปหน้า ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ